วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่อ้อยลงมาตรงนี้มาเชลฟี่นะคะ เปิดหน้าต่างนะคะ ลมพัดพลิ้วๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีความสุขมากเลยในวันศุกร์วันนี้นะคะ วันนี้พี่อ้อยจะเชลฟี่เพื่อดูดวงนะ สรุปการดูดวงของเดือนนี้ว่าเป็นอย่างไร มีลูกค้ามาแบบไหนบ้างนะคะ พี่อ้อยก็มาใส่ชุดสีฟ้า สวยๆ วันนี้วันศุกร์นะคะ ค่ะ ปีนี้อายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วค่ะนะคะ ย่าง เจ็ดสิบสอง มาได้สองเดือนแล้วนะคะ พี่อ้อยก็ทำตัวให้สดใสให้ร่าเริงนะอยู่เสมอ ไม่ได้ทำตัวให้เป็นภาระแก่ลูกๆนะคะ เพราะว่าเราจะดูแลรักษาตัวเองตลอดไปนะคะ อายุมากแล้วก็จริงค่ะ แต่ว่าเรายังจะต้องทำตัวให้สดใส ให้สบายๆนะ ไม่เป็น ไม่เป็นภาระคนอื่นเขา <coughs> นะ นอกจากว่าเราไม่สบายจริงๆแล้วนะนะ เราก็จะบอกลูกว่า เออ ลูกส่งโรงพยาบาลให้ทีนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มาอยู่ทางหน้าต่างด้านทิศเหนือนะคะ ทิศเหนือทางนี้นะคะ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างใหญ่นะคะ ติดกับขอบฟุตบาทเลยนะคะ บ้านของพี่เนี่ยนะ หน้าต่างอยู่ติดขอบรั้วฟุตบาทเลยนะคะ พี่อ้อยทำแปลกประหลาดมาก บ้านพี่อะนะ เอาบ้านเป็นรั้วค่ะ ติดบ้านอ่ะ บ้านคือรั้วเลยค่ะ ขอบรั้วเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่แปลกๆ ใครเขายังบอกเลยว่าพี่อ้อยเนี่ยทำบ้านแปลก อืม นะ เราเชื่อมั่นในดวงค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะ ทำดีสิ่งดีตอบย้อน เราไม่สร้างศัตรูนะคะ ศัตรูเนี่ยนะ มีเยอะแยะเลยที่จะเป็นพิษเป็นภัยกับเรา แต่เราไม่โต้ตอบนะคะ ศัตรูเนี่ยเราไม่โต้ตอบ เราจะดีกับศัตรูนะคะ เขาคิดยังไงก็ช่าง แต่เราอภัยให้เขานะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่พูด ถ้าหากพูดไปแล้วเรื่องมากนะคะ ก็อภัยให้เขาอยู่ในใจนะคะ ว่าเขาคิดอย่างไร คิดไม่ดีกับเราอย่างไรก็ช่างเขา เราไม่โต้ตอบ อย่าตอบเขาแบบนั้นแบบนี้เลยนะ ให้ ให้การเวลาเป็นสิ่งยืนยันนะคะ ว่าเราเป็นแบบไหนอย่างไร คิดอย่างไรกับเขา คิดดีทำดีนะคะ เป็นหมอที่มีคุณธรรม พี่อ้อยเป็นหมอดูที่มีคุณธรรมนะคะ วันนี้จะมาสรุปนะคะ คนที่มาดูดวงกับพี่เนี่ยหลายหลายคนนะคะ หลายหลายคนเลยนะ ต่อเดือนเนี่ยหลายคนนะคะ พี่ก็มองดูแล้วแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนมาทุกข์ใจเหลือเกิน ทุกข์ร้อน ร้อนอกร้อนใจ โอ้ยนะ สารพัด ร้องห่มร้องไห้นะ เราปลอบโยนปลอบใจกันไป เพราะคนเรามีความทุกข์กันทั้งนั้นแหละค่ะ เออ มีเคสคนหนึ่งนะคะ เดินเข้ามาตอนห้าโมงเย็นนะคะ มาเกาะประตูรั้วเหล็ก ถามว่าพี่ดูดวงไหม เราก็บอกว่ามีอะไรหรือเดือดร้อนอะไรไหม เขาบอกว่าเขามีเดือดร้อนมากเลยตอนนี้นะ อ่ะ ขอเข้ามาดู เขาบอกญาติเขาเน่ะเอาเงินไปนะคะ เอาเงินไปไปทวงไม่เคยได้เลย ไม่ได้มากมายแค่หมื่นเดียว ขอทวงเขาน่ะ เวลาหนูไม่มีจะกินน่ะ พี่หนูขอเขาแค่สองพันน่ะนะ ไม่ได้เอาดอกเอาอะไรเลยนะ ขอแค่สองพัน เขาก็ด่าให้ เขาบอกว่าเงินแค่นี้นะ ไม่หนีไม่ให้ไม่จ่าย เพราะว่ามันไม่มี เขาก็บอกว่าไปหาที่ไหนมาให้ได้ไหมนะ เพราะตอนที่เธอไม่มีฉันก็ไปหาให้เนี่ย เงินหมื่นเนี่ย ฉันยืมเขามา เขาไม่ฟัง เขาด่าแหลกลาน ด่าแหลกลานจนกระทั่งว่า ตัวเองทนไม่ไหว กลับมานั่งร้องไห้หลายวัน จึงได้ตัดสินใจมาหาเรา เราก็เลยพูดให้ฟังไหนดูซิวันเดือนปีเกิดเป็นยังไง เขียนลงมาแล้วมันลงเลขหนึ่งอ่ะ มันจะไปทวงเขาได้ยังไง ดวงมันตกอ่ะ ไปก็ถูกด่าถูกว่าเละเทะนะคะ ไม่มีอะไรไปสู้เขาหรอก เพราะกำลังเราอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะ เพราะว่าดวงตรงนี้นะ มันเป็นดวงดาว ดาวลงไม่ใช่ดาวขึ้นนะ ดาวดิ่งนะคะ มันเป็นศัตรูค่ะ ลงเลขหนึ่ง เราบอกว่าไปทวงเขาในจังหวะที่เขาอิโต้เนี่ย เขาถืออิโต้เนี่ย มีหวังถูกฟันแน่นอน ใช่ เขาบอก วันนั้นน่ะนะ ดูเหมือนว่าเขาจะ จะ จะร้อนรนกับหนูมากมายเลยนะ เขาด่าหนูมาก หนูก็เลยเดินออกมา เดินร้องไห้สะอึกสะอื้นมาเลยนะ ถูกคำสบถของเขาเนี่ยสารพัดทั้งที่ว่าเราช่วยเขานะ เราไปยืมเงินคนอื่นมาให้เขาเนี่ย หนูเดือดร้อน เขาไม่คิดหรอกนะ คนที่เขาเอาไปเขาคิดจะโกงเขาไม่คิดหรอกว่าเราเดือดร้อนแค่ไหนนะ เขาจะคิดว่าเรามีตลอดเวลานะ เขาจะหวังพึ่งเราตลอดเวลา เออ เราก็ปลอบใจนะคะ ไม่เอาสตังค์เขาหรอกวันนั้นมาคุยให้เขาคลายเครียดอ่ะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เราปิดงานแล้วนะ ปิดงานแล้วในวันนั้นน่ะ ห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้ว ก็คุยกันไปเกือบสองสองทุ่มอ่ะ เขาก็จากลาไปนะ ทำใจให้สบาย สิ่งที่มันหมดไปใช่ว่ามันจะหมดไปเลยนะ เอาเถอะ เธอกลับไปเธอก็ยังมีหนทางที่จะต้องมีคนมาช่วย เขาบอกมีเหรอมี รุ่งเช้ามาเขาโทรมาตอนประมาณเที่ยง เขาบอกว่ามี เขาโทรไปหาพี่สาวเขา พี่สาวเขาโอนให้ห้าพัน เห็นไหม คนเราอะนะ ถ้านึกใครไม่ออกนึกถึงพี่นึกถึงน้องก่อน ก่อนที่จะนึกถึงเพื่อน ดูซิว่าพี่น้องเขาจะช่วยเราได้ไหม ก็ยังพอยืดระยะเวลาให้เขาได้ เราก็บอกว่า ห้าพันนี้นะ แบ่งทำบุญบ้างนะ สักสองสามร้อยบาทนะ ให้เธอไปทำสังฆทานนะ เออ แก้กรรมของเธอซิว่ามันให้มันหลุดพ้นหน่อยนะ ให้มันหลุดพ้นวิบากกรรมหน่อย อย่างน้อยๆหน่อยนะ พระพุทธเจ้าคอยเราอยู่ที่ตรงนั้น คอยเราให้เราได้ใส่บาตรให้เราได้ทำบุญนะ <coughs> จะได้หรือไม่ได้ จะปรากฏการอย่างไร หรือไม่ปรากฏการอย่างไร ไม่เป็นไร <coughs> เราสั่งสมบุญ บุญมันไม่ได้โผล่ให้เราเห็นปุ๊บปั๊บ แต่มันจะช่วยช้อนบุญในยามที่ว่าเราดวงตกดวงอับ อับจนนะ มันจะช่วยมาโดยที่ว่าเราไม่นึกไม่ฝันนะคะ คนเราอ่ะบางทีเราคิดว่า <coughs> ทำบุญแล้วได้อะไร มีคนถามพี่แบบนี้หลายคน พี่ก็บอกเออเนาะ น้องเอ้ย ทำบุญแล้วได้อะไร ถามคำนี้พี่ก็ตอบให้ไม่ได้ว่าทำบุญได้อะไรนะ บางคนน่ะนะมีกรรมหลายหลืบหลายชั้น ซับซับซ้อนซ้อนนะคะ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีกรรมหลายชั้นน่ะ ตั้งแต่ภพชาติไหนปางไหนไม่รู้ค่ะ หลายหลืบหลายชั้นมากมาย อย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆแก้ทีละเปราะทีละเปราะโดยที่เราไม่รู้ตัวว่า เฮ้ย เราค่อยๆแก้ไปเนี่ย <coughs> กรรมมันจะเบาบางลงนะคะ พระพุทธเจ้าไม่ได้โยนโครมมาให้เรานะ กราบพระขอพรแล้วไม่ได้โยนโครมว่า โอ้โห เราจะต้องโชคดี เราจะต้องมีเงินใช้ ไม่ใช่ค่ะ เราสั่งสมบุญไปโดยที่เราไม่นึกไม่ฝันนะคะ มันจะมาเองโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่งั้นคนทำบุญเขาก็รวยกันไปหมดทั้งประเทศแล้วสิ ทั้ง ทั้งโลกแล้วสิ ใช่ไหม มันกรรมแต่ละคนต่างวาระต่างเวลาไม่เหมือนกันนะคะ เอาเถอะนะ พี่ก็ได้แต่บอกอย่างนี้สอนกันเอาไว้ว่า อย่าลืมหมูหมากาไก่นะ ให้ทานบารมีบ้างนะ อืม ใครตกทุกข์ได้ยาก ถ้าเราพอจะมี พี่เคยมีนะคะ พี่ขอเงินคนอื่นเขาห้าร้อยบาทเนี่ยนะ เชื่อไหม ขอเขาไว้เนี่ยนะ พี่เอาห้าร้อยบาทไปให้คนอื่นเขา อืม ขอว่าเอาไว้ใช้เนี่ยนะ เออ แต่เงินอันนี้ไม่ได้ใช้เลย กลับเอาไปให้คนอื่นที่เขาน้ำตาไหล น้ำตาเล็ด ร้องไห้ บอกต่อ ช่วยต่อ บุญเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาร่วมใช้ชาติด้วยกัน เราเป็นฝ่ายสื่อเชื่อมเท่านั้น ยืมคนนี้มาหวังว่าจะเอาไว้ใช้ที่ไหนได้ เออ อีกคนหนึ่งทุกข์มาเหลือเกิน ทุกข์ปานประดาตาย ล้มปางประดาตายเลยนะ เราก็ควักเงินจำนวนนี้เอาให้เธอไปนะ เราเป็นตัวเชื่อมเท่านั้น เธอมีบุญสัมพันธ์กัน ได้เจอได้เจอทำบุญร่วมกัน นะ บ่อยครั้งที่เป็นแบบนี้ค่ะ สองสามคนมาแล้ว พี่อ้อยก็นึกเออนะ มันเป็นจริงนะ พี่อ้อยเนี่ยไม่ได้มายากจนซะจนแบบโอ้โหต้องกราบกรานขอทานคนหรอกนะ พอได้กินพอได้อยู่ ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย ไม่ได้มีเงินมากมายนะ พี่อ้อยไม่อาจจะช่วยใครได้นะ กับเงินของเราเองไม่มีค่ะนะ บอกตรง ลูกส่งมาให้บ้าง เราทำงานบ้าง หมูหมากาไก่เราเลี้ยงดูนะ หมดแล้วแล้วกัน พรุ่งนี้หาใหม่ พรุ่งนี้หาใหม่ คิดแบบนี้ค่ะ แล้วบุญเราจะมีเองนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ อืม เออ นะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ มิถุนายนนะคะ หลายเคสค่ะ พี่ขี้เกียจเล่าค่ะ มันหลายเคส บางคนก็ร่ำรวยเยอะแยะมานะคะ มาก็มาช่วยดึงพี่ไปวัดไปทำบุญด้วยกัน พี่ก็ไปนะ สละเวลาเพื่อเพื่อนเพื่อฝูงนะ ก็ไปทำบุญกันมานะคะ อืม นี่ก็จะสิ้นเดือนแล้ว เดือนกรกฎาเป็นเดือนที่ โอ้โห หืดขึ้นคอเลยนะ เดือนกรกฎาเนี่ยนะคะ เพราะว่าเงินฝืดจะเข้าหน้าฝน จะเข้าพรรษานะ เงินทุกคนฝืดหมดเลยค่ะ การดูดวงไม่วาดหวังว่าจะได้มีได้ดูทุกวี่ทุกวันมันไม่ใช่นะคะนะคะ มันไม่ได้ดูทุกวันหรอกเชื่อเถอะนะ เพราะเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยเป็นเดือนที่แย่ กรกฎาสิงหากันยาถึงตุลาเลยนะ ปลายตุลาเนี่ยค่ะถึงจะรอดนะ ทุกคนค่ะ บอกให้การใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ เราควรจะทำอย่างไรนะ กับการที่ว่าเรามีเงินเข้ามาแล้วเราควรจะซื้ออะไร ควรจะหยุดอะไรบ้างนะคะ เนี่ยตรงนี้สำคัญมากมายนะ พี่ขอเตือนแค่นี้แหละนะ ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเรื่องเป็นราวหรอกนะ เอาแค่นี้แหละค่ะนะ <laughs> หลายนาทีแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เนี่ยค่ะ สรุปแล้วน่ะ เดือนนี้ที่ผ่านมานะ